เดินไปเดินมานะคะ เดินไปเดินมานะ เราวิถี YouTube ชาว YouTube นะ เราก็ อดไม่ได้ที่จะถ่าย นะ ที่เก็บ เก็บภาพมาฝากทุกๆคน เออ มันคือ เห็ดอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง นะ นี่จ้า เห็ดอะไรเอ่ย มันขึ้นบนตอไม้ใหญ่นะ นี่จ้ะ อันนี้ที่หลายๆคนชอบ มันเหมือนกับว่าเหมือนเป็นเห็ดยาที่ ที่ป้าเอมเขาชอบหานะอืม เห็ดตัวนี้ เหมือนเห็ดยา แต่เราก็นุ่นเห็น สะดุดตานะคะ นุ่นก็เลยเอามาฝากกันเพื่อนๆ ไม่ได้จะกินไม่ได้อะไรนะคะ แค่สะดุดตาเฉยๆ นี่ดู หนาวเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปเอาถุงมือ นะ และนุ่นก็เห็นใน มันมีเห็ด โอ้ยนิดเดียวใกล้ๆกันนะคะ นี่ เอออ่า ดูจ้ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เห็ดอะไรนุ่นก็ไม่รู้ แต่คงไม่ใช่ตระกูลเห็ดดำนะ สีไม่ออกดำ นะ นุ่นจ้ะ นุ่นก็ใช่ นะ มีแถวนี้เด้อ แล้วก็มีเห็ดอีกชนิดนึง อันนี้กันดูค่ะ เยอะใช่ย่อยนะจ๊ะ เยอะใช่ย่อย <laughs> จุดเดียวนี่ ถ้าเห็ดกินได้นุ่นเก็บแกงพอดีนะเนี่ยคุณนะ อันนี้ อันนี้เห็ดอะไรเพื่อนๆ เห็ดเบื่อ เห็ดดำหรือเปล่า เห็ดดำไม่น่าใช่นะ เพราะมัน มันเหมือนเห็ดถั่ว แต่มันไม่ใช่ สีมันจะออก ขุ่นๆดำๆ มันออกเหมือนเห็ดถั่วเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยมือไปโดน ขออภัยค่ะ มันออกเหมือนเห็ดถั่ว เวลาแก่แล้วดู มันมาเป็นกลุ่มๆนะคะ ดู สวยสวยสวย นี่ก็ขึ้นนะ นี่ก็ใช่นะ นี่ก็อีกค่ะ นี่ถ้าเป็นเห็ดถั่วเก็บแล้วนะคะ อยู่ข้างทางก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็ใช่ ดู เนี่ย เวลาแก่แล้ว แก่แล้วเขาก็ เอ่อ ออกดำๆเห็ดถั่วเหมือนกันค่ะ ถ้าเราปล่อยแก่จะออกดำๆอย่างนี้เลย เนี่ย ไม่มีอะไรมาก สะดุดตา ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่จ้ะ ดู <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะ ก็อยากเห็นสะดุดตาก็เก็บคลิปมาฝากเพื่อนๆเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ